ตัวแน่นขนสวยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่
ไฟเดียวที่ทำให้เราตั้งใจทำงานก็คือไฟแนนซ์
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ ตัวแน่นขนสวยไม่เติมเกลือ เฮ้กูดดี้บล็อกเกอร์ประกันออนไลน์ ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda จัดโปรแรง ผ่อนชิวๆหรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ และ B Asia Tech RMF ใหม่จาก BBLAM
เอาล่ะทุกคนจ๋าเราต้องเปิดสตูดิโอต้อนรับด้วยหนึ่งหนุ่มหล่อที่ต้องบอกว่ามันฮอต มันเซ็กซี่ มันเสว มันโอ้ยร้อนแรงจนมัน feel ว่าละลายเลย
ต้าห์อู๋พิทยาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลิศมากอะ
ครับผม
แล้วดูแต่งตัวมาร้อนแรงมาก
น้องบอกวันนี้คือแต่งตัวธรรมดา
อันนี้แต่งตัวแบบเบาๆเลย
แต่งตัว feel ว่าไปจับจ่ายใช้สอยตามตลาดได้นิดหน่อย
อันนี้คือชุดใน MV เลยปะ
ไม่ใช่ครับ วันนี้เป็นชุด อันนี้ชุดแบบว่า เดี๋ยวที่จะใช้เดินโปรโมทวันนี้
โอ้โหเข็มขัดเธอเลิศมากเลยอ่ะ I love
มันดูเหมือนทำยังไม่เสร็จนะ
ไม่มันเลิศเนี่ย
นี่ไงโอ้โหโอ้ยนี่ไงโอ้โห
happy นะ
ไปเดินข้างกลางถนนรถต้องหยุดอ่ะ
ใช่
หนังสีแดงนะ
ถ้าเกิดพูดสมัยก่อนเหมือนแม่ฉันพูดก็อู้แต่งขนาดนี้ระวังควายขวิดนะ
ใช่แต่แดง
สีแดงเกินไงแกนะครับ เอาล่ะวันนี้มาลุคใหม่แซ่บเวอร์เลย ชื่อซิงเกิลว่าอะไรครับ
ละลายครับ
แล้วทำไมภาษาอังกฤษมันต้องเขียนอะไรขนาดนั้น
ลาลาลายใช่ไหมครับก็คือมันเป็นไอเดียของพี่โดมครับ
โดมไหน
โดมจารุวัฒน์ครับ
พี่โดมจารุวัฒน์
ใช่เขาเป็นแบบว่า executive producer
เธอซึ่งซิงเกิลนี้มันเป็นซิงเกิลต่อจากไอเป็นไรไหมปะหรือว่ามีขั้น
โอ้เว้นไว้นานเหมือนกันนะครับปีครึ่งนะครับเกือบ2 ปีแล้วก็ มันเป็นซิงเกิลที่ คือเป็นอะไรไหมอะยังเป็น OST อยู่ประกอบซีรีส์แต่ว่าอย่างอันเนี้ยครับก็จะเป็นซิงเกิลที่เรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลของผมแบบ 100% ที่ทำออกมาเพื่อแบบเสิร์ฟความเป็นต้าห์อู๋เลย
นะครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะแบบ present ออกมาเป็นเพลงเร็วอ่ะเพราะว่าเรามันเป็นสาย vocal อยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ
ครับ คือผมรู้สึกว่าเวลาผมไปออกงานเงี้ยครับคือเราด้วยความที่เราเพลงเราน้อยเนาะพอผมไปออกงานผมรู้สึกว่าอยากมีเพลงสักเพลงหนึ่งอ่ะที่เอาไว้ใช้แบบเอ้ยเป็นเพลงเปิด
เต้นได้
เป็นเพลงเต้นได้ด้วยแล้วมันก็เป็นเพลงที่สนุกด้วยให้มันแบบ เอางี้เอาออกเพลงมาแบบ ความสะใจตัวเอง
แต่ก็เก๋นะเวลาไปงานมันจะได้มีเพลงเร็วมันเต้นมาอะไรให้แฟนคลับเขากรี๊ดเขาละลายกันบ้างไงเธอเข้าใจป่ะ แล้วทำไมต้องละลาย
จริงๆผมอะไอเดียแรกของการคุยกันคือเพลงนี้ผมอยากได้ความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง
อืม
แน่นอนเลยคือมันผมอยากได้บอกพี่โดมไปว่าอยากได้ร้องแล้ว
อืม
อืม
ก็อยากได้ดนตรีซึ่งผมมาทำบีฟแล้วก็ส่งไปเลย
อืม
ว่าอยากได้ประมาณนี้ครับทำเป็นแบบว่าอินโฟกราฟิก
ครับ
เออ
<laughs> ขายงานตัวเอง
เธอมันเลิศ
และ
PowerPoint เหรอ
ใช่แบบว่าอยากได้ mood tone นี้วิดีโอจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วก็
อืม
ref ดนตรีเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไร
อ๋อ
อืม
เงี้ยครับแต่ว่าตัวเนื้อหาเพลงอะไรเงี้ยเป็นพี่โดมเขาเสนอมาเรื่องของคำว่าละลายเพราะว่าเราอยากได้ความเป็นภาพจำของเราคืออีกอันนึงที่อยู่ใน
อืม
TikTok ก็มีความเซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เออ
ก็เลยแบบอยากให้มันออกมาเป็นประมาณนั้นมีความเซ็กซี่ดนตรีแบบ funky ด้วยแล้วก็มีความแบบ มีความสนุกสนุก groove อะไรเงี้ยร้องก็ให้มันมีความแบบ
อืม
ให้มันร้องแบบไหลๆสนุกสนุก
อืม
อื
หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ม
มันก็เลยออกมาเป็นแบบละลาย
ซึ่งความเป็นแบบฟังด้วยแล้วแบบมีละตินเข้ามาด้วยอันเนี้ยเป็นไอเดียต้าอูเลยปะ
ตอนแรกอะครับในตัวละตินอะพี่โดมอะเขาค่อนข้างจะรู้จักผมดีว่าผมชอบทำดนตรีแบบไหนอันนี้
อืม
อืม
เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบว่าเขาตอนที่ฟัง draft แรกคือแบบพี่โดมผมชอบมากที่ใส่มาไว้ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ มันเซอร์ไพรส์นะที่เหมือนแบบเออ
ใช่ครับ
groove มาตลอดแล้วก็ตุ้งตุดุงตุงตุงตอนนอนท่อนนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เออ
คือ
ตุ้มตุดุงตุงตุงเลยเหรอ
ตุ้งตุดุงตุงตุงใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ประมาณนั้นตื้อๆประมาณนี้
อ่า
อ่า
ใช่
แล้วแต่ว่าการร้องพี่แนนว่ามันก็มีความท้าทายนะมันจะมีท่อนหนึ่งที่เหมือนร้องรัว
ยากมากคือผมยังตอนแรกคีย์มันสูงกว่านี้ครึ่งนึงผมบอกพี่โดมว่าพี่โดมโทษนะพี่โดมลองเล่นไงเขาบอกว่าเลยว่าฉันก็อัดแล้วก็ up คีย์ขึ้นแล้วก็ส่งให้เธอ
แค่นั้นแหละ
อ๋อ
แค่นั้น
เขารู้สึกว่าเธอต้องร้องถึง
ใช่
เธอร้องไม่ถึงเธอก็ปีนบันไดขึ้นมาร้องค่ะ
ๆแล้วเขาก็บอกว่าเธอร้องไปคนเดียวเลยใช่ไหม
อืม
ใช่เขาบอกว่าผมก็ยังแบบโหพี่โดมได้จริงเหรอเขาบอกได้มันต้องได้
แกแต่มันสูงมากนะเพลงเนี้ย
สูงมาก
สูง
แล้ว
แล้วท่อนนั้นมันร้องว่าอะไรอ่ะเอาขอแบบช้า
แต่ร้อนเท่าไหร่ไม่กลัวก็พร้อมให้ตัวและใจฉันถูกเธอแผดเผา
ๆอืมแต่ถ้าร้องในเพลง
แต่ร้อนเท่าไหร่ไม่กลัวก็พร้อมให้ตัวและใจฉันถูกเธอแผดเผา
โอ้โหมันต้องใส่เมโลดี้มันยากตรงใส่เมโลดี้เข้าไปด้วยแหละ
ใช่
เออ
เออ โอ้โห
อืม
อะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยครับ
อืมอืม
อืม
แล้ว
ยากนะ
ยากมาก
ยาก
แต่มันดูเป็นมันเป็น feel เพลงอะไรรู้ป่ะเพลงผิวดำอ่ะเธอ
มา
อ่าเป็น groove
อ่าคนผิวสีผิว
เป็น groove ย่านบรอนซ์เธอเข้าใจไหม
อ่าอ่
อืม
เป็น feel ว่า
า
ใส่เสื้อกล้ามกับสร้อยเพชรแล้วก็เดินล้วงกระเป๋าอยู่ย่านบรอนซ์แล้วก็ร้องอ่ะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ย่านอโศก
อืมอืมอืม
ใช
ครับ
แต่อยากดูเลยอะว่าเวลาแบบไป
่
perform เพลงเนี้ยสดๆแล้วแฟนคลับเวลาเขาร้องตามอะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้จนกระทั่งตอนนี้ครับคือปล่อยเพลงมาอาทิตย์หนึ่งแล้วผมเจอแฟนคลับทุกวันยัง
ยังไง
เออ
ไม่มีใครยอมร้องให้ผมเลยสักคน
อ่ะเดี๋ยวฉันลองให้ฟังเท่านั้นหนึ่งลองพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แต่ร้อนเท่าไหร่ไม่กลัวก็ให้ตัวใจสุด
แผดเผา
เน้นเน้นเน้นหัวกับเน้นท้าย
แบบนี้
ใช่
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
ถูกมันอย่างนั้นดูแล้ว
เออ
อืม
คือ
แผดเผา
เร็วๆไปเน้นหัวเน้นท้ายไว้
ใช่
นี่เขาบอกว่าร้องตามไม่ทันมาว่าลิ้นพันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริง
ถูกท่อนแผดเผาให้ทุกคนตะโกนคำว่าแผดเผานะคะ
อืม ครับผม
เก่งมากเก่งมาก
ก็คือเพลงนี้แบบว่าคือเหมือนต่างคนต่างแบบเราได้พี่เอกพี่เอาทีม
อืม
Passion Fruit นะครับกับกล้องไฟ
ครับ
อ่า
ฟุตมาทำเป็นดนตรีมาทำ dance ให้
พี่เอพี่เอา
ใช่
ฝาแฝด
อืม
ใช่ครับ
เลิศนางเลิศมากนะ
แล้วคือเราค่อนข้างทำงานกันค่อนข้างบ่อยมากช่วงนี้คือรู้มือกันแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันคลุกกันค่อนข้างเยอะมากฝั่งหนึ่งก็ทำสุดมาด้านเต้นฝั่งหนึ่งก็ทำสุดมาด้านร้องแล้วผมมาทำงานแยกไง
อืม อืม จ้ะ อืม
ครับ
อือหือ
ไม่เคยแบบว่าร้องไปด้วยเต้นไปด้วย
อืม
อืม
เออ
จนกระทั่งวันแรกที่อัดรายการ
เป็นยังไงล่ะ
ปรากฏ
เหมือนคนจะตายอะครับ
เพราะมันแยกไม่ได้
มันแยกได้แต่ว่ามันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยอืม
โอ
มันเหนื่อย้มันเหมือนแบบ มันเหมือนแข่งกีฬา
อ๋ออ๋อ
เหมือนแบบ ขนาดนี้เหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเรา
อ๋อ
ไม่แต่ตอน
ถ่าย
last one เธอก็เต้นยับร้องยับออกแต่ละมันห้าคน
ห้าคน
อ๋อมันกระจายความเหนื่อยกันได้
เอออันนี้คนเดียว
ฉันเข้าใจละ
อ่
ใช่
แล้วเนื้อก็เยอะ
า
ใช่ครับ
ท่าก็เยอะเพลงก็เร็วอีก
ใช่
คีย์ก็สูงอีก
คีย์ก็สูงอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ท่าคือยัดมาคือแบบโอ้โหแต่ว่ามันเหมือนบททดสอบเหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ
มันเหมือนแบบแต่ละครั้งอย่างของอย่างเป็นไรไหมอ่ะก็ทำให้ผม
อืม
up skill ขึ้นเหมือนกัน
เออ
โหอันนั้นก็สุดเหมือนกัน
อันนี้ก็แบบว่าครูผมซ้อมกลายเป็นว่าปกติผมรู้สึกว่าทำอะไรอาจจะไม่ต้องซ้อมเยอะมาก
อืมอืม
อืม
แต่นี่เหมือนต้องซ้อมร่างกายไปด้วยอะไร
อืม
ใช่
อืมอืม
นะครับคุณผู้ฟังส่งมาเธอแกล้งแฟนคลับเหรอพี่อ๋องเปล่าฉันไม่ได้เมาแฟนคลับฉันแนะนำ
อืม
ว่าถ้าลองไม่ได้ให้ลองแค่ตอนจบคือแผดเผา
ครับ
อย่างน้อยงับคำให้ได้แผด
นะ
ใช่
เผา
คุณบาบาร่าบอกว่าแต่เมื่อกี้พี่อ๋องร้องเหมือนร้องว่าพริกเผานะ
อ่า ไม่ใช่นะฮะ
แล้วเราแต
หิวหรือเปล่า
อารมณ์มีอยู่แล้วล่
เออ
่งตัวมาเหมือน
ะ
ครับ
พริกด้วยมัน
เออเป็น feel พริกเผา
เออเออ น้องทะเลไม่กลัวจะเป็นแบบพริกเผา
แต่งตัวเหมือนพริกด้วย
เออ
เออ
แผดเผา
เออเพียงเผา
เผื่อ
นั่นแหละไม่กลัวไม่กลัวเลยนะหมูยองพริกเผา
ก็
ไม่หมูหยองไม่
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
ได้หมูหยอง
อัน
หมูหยองเหรอ
ไม่เข้า
นี้เราหิวละ
อ๋อ
แม่ประนามเข้าได้นะฮะ
แม่ประนอม
ประนอมฮะแหม
ประนอม
เธอนอกจากพี่โดมแล้วมีใครช่วยเบื้องหลังอีกคะ
เออ
มีพี่เบนซ์ครับพี่เบนซ์ดนตรี
พี่เบนไหน
พี่เบนซ์ก็เป็น
เป็นวอ
เบนซ์ไหนนะ
วรเชษฐ์ใช่ไหม
ใช่ครับเขา
อืม
อืม
เป็นคนทำดนตรีคนนั้นก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างนานเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็จัดเต็มให้เหมือนกัน
อือหือ อืม
อืมอืม
แบบ สะใจมาก
จริงเนาะเพลงเนี้ยฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าหืมมันทำเกิน
ทำเกินนะ
ทำเกิน
ผมยังรู้สึกว่าเกินเหมือนกันเลย
แต่มันเลิศนะ มันเลิศ
ผมรู้สึกว่าจริงๆอย่างผมอะเป้าประสงค์ของผมคือแบบว่าอยากให้มันเป็นเพลงที่เอาไว้สมมุติว่าถ้าลูกค้าจ้างงานเราอะเปิดแล้วมันจะแบบ
อื
นี่แหละยิ่งใหญ่
อื ม
สมมงที่จ้างน้องเข้ามา
ม
อืม
อืม
ครับ
อะไรอย่างนี้
อืมอืม
อืมอืมนะ
นี่ จาก last one
ค่ะ
บอยแบนด์5คนมาถึงวันนี้เติบโตขึ้นยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะครับพี่หยองแบบตั้งแต่แบบได้เดบิวต์มาเป็น
อือหือ
last one อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เดินในเส้นทางได้มีแฟนคลับเข้ามาเยอะแยะ
อืม
support มากมายได้เรียนรู้การทำงานได้เจอแบบว่าคนมากมายขึ้นแล้วก็มันเราตัวเราเองอะครับพอผ่านวงการมาไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงหรือว่าการแสดงผ่านการทำงานมาเยอะอะวิธีการคิดมันก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปด้วยแล้ว
อืม ครับ
อืม
ผมรู้สึกว่าเราก็ได้แฟนคลับมาเยอะขึ้นเรื่อยๆจากการเล่นละคร
อืม
ครับ
ทำซีรีส์อะไรเงี้ยจนถึงปัจจุบันแบบมีคนที่ support เยอะมากๆผมรู้สึกว่าโห รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะมากมองย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
last one กี่ปี2 ปี
last one ถ้ามอง2 ปีที่แล้ว last
เนาะ2 ปีที่แล้วเนาะใช่
ช่วงโควิดแถวๆนั้นเนาะ
ใช่ครับ
จริงโอ้ยตอนนั้น last one ดังมาก
ใช่ใช่
ยังเสียดายอยู่เลยทุกวันนี้
เนาะ
ผมก็คิดถึงเพื่อนทุกคน
ใช่คิดถึงเนาะ
และออฟโรดได้ฟังเพลงนี้ยังคะ
อ๋อรถฟังคนแรกๆเลย
นี่
นางว่าไง
เขาว่าไงบ้าง
มันพี่เขาบอกว่าดี
ดี
ดีนะมัน
อืม
คือเราเป็นคนแบบว่า energy บวกอยู่แล้ว
ถูก
ครับ
อยากให้ต้าห์อู๋ทดสอบออฟโรดว่ามันจริงหรือเปล่าให้ลองท่อนนั้น
ให้แล้ว แต่ว่าออฟโรดลองได้มากกว่า 80% นะออฟโรดลองว่า แต่ร้อนทำไมไม่ถูกฉันแผดเผา
อ๋อถูกฉันแผดเผาเลย
ครับก็จะได้เยอะกว่าคนอื่นนิดนึง
แบบนี้นะครับทำไมใน MV มันต้องเสียวขนาดนั้น
นั่นแหละสิครับ
เธอพูดสิเพราะอะไรมันถึงต้องเสียวขนาดนั้น มันมีกัดเสื้อกล้ามดึงขึ้นมาโชว์กล้าม มันโอ้ยมันมัน
มันเป็นมันเป็นท่าเต้นครับ
ทำไม
แล้วก็อย่างท่าเต้นเนี้ยแบบว่าผมมาแก้อยู่กับพี่ก้องอ่ะเยอะมาก เพราะว่าเราเจอกันแต่ละครั้งเราจะเปลี่ยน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 แล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆเลยโดยที่แบบว่าทั้งพี่เอาช่วยพี่ก้องช่วยเราเองก็แบบอยากได้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันตอบสนองความต้องการของเราด้วย ซึ่งเราอยากทำอะไรแบบนั้นด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้ามันไปเป็น challenge ใน TikTok คนก็คงอยากเต้นอะเนาะแบบสะบัดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่มันดูแบบว่ายังใหม่ด้วยไม่มีใครทำด้วยแล้วมันก็เป็นอีกบททดสอบหนึ่งเหมือนกันนะพี่มันจะกลายเป็นว่าผมก็จะเริ่มอ้วนไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเธอต้องถกขึ้นมาใช่ไหม
ถกขึ้นมา
เรามันเป็นตัวตัวเองอ้วนเราก็ถกได้อย่าไปแคร์
เดี๋ยวสักวันหนึ่งในอนาคตมันคงจะต้องเป็นอย่างนั้น
เข้าใจป้าเราเป็นตัวตัวเองต้าอู่
ช่วงนี้ไม่เหนื่อย
โอ้นี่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 โอ้โห
แล้วทำไม MV ต้องเป็นโยชิลินลดา โยชิมาทำไม
มาถ่าย MV
รู้แต่หมายถึงว่าฉายาเขาคือโยชิมาทำไม
คือตอนแรกอ่ะมีคนเขาเสนอมาหลายคนมาก ซึ่งไม่ได้มีชื่อพี่โยชิเลยแต่ว่าผมมาพิมพ์สวนเข้าไปในกลุ่มเลยว่าขอเป็นพี่โยชิเท่านั้นเพราะว่าพูดถึงความที่ทำให้เราละลายหรือก็ต้องเจอคนที่แบบว่าคนที่เขามีเสน่ห์มากๆ attractive อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่โยชิคือหนึ่งในคนที่เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยความเป็นพี่โยชิอะไรอย่างเงี้ยเขามีเสน่ห์มากๆคือเราเคยมีโอกาสที่เจอเขาตามงานบ้าง
ค่ะ
แบบแวบๆเลยแล้วเราเคยเห็นตอนเขาที่แบบไม่ได้แบบเป็นคนปกติอะที่ไม่ได้แบบออกงานรู้สึกว่าโหทำไมคนนี้แบบดูมีเสน่ห์มากๆเลย
จริง
ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละพี่โยชิเนี่ยแหละที่แบบว่าเท่านั้นเลยถามว่าเลยตอบว่าทำไมโยชิมาทำไมมาทำให้ทุกคนละลาย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
จริงนะ charisma ทำลายล้างสุดๆ
จริง
แกดูดี
สายตาสายอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยโดยเฉพาะในตู้อบอ่ะ
แล้วเขาตั้งใจมากแบบว่าเขาตั้งใจแบบเต้นให้แบบสุดๆเลยทั้งที่เขาก็บอกว่าพี่อาจจะเต้นไม่ค่อยเก่งนะผมบอกไม่เป็นไรเลยพี่แต่ว่า MV เนี้ยมันต้องเป็นพี่เท่านั้นตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังให้เขาเต้นได้เลยแต่กลายเป็นว่าแบบเขาตั้งใจเต้นจนแบบเนี่ยครับออกมาดีมาก
เนี่ยแล้วเราก็ไปกัดสกล้ามโชว์เขาโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ ท่าเต้นน่ะต้าห์อู๋ท่าเต้น เสียงหลงเลย
จริงยังมี detail อีกเยอะเลยที่อยากพูดคุยใน MV แต่ว่า
จริงอ่ะเดี๋ยวขอเบรกก่อนแป๊บ
ได้จ้ะ
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย อาหารแมวพรามี่ ผลิตจากปลาเนื้อขาว ไม่เติมเกลือ ตัวแน่นขนสวย เจฟเลือกอาหารแมวพรามี่เฮ้กูดดี้โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ เปรียบเทียบค่าเบี้ยจากบริษัทประกันกว่า 15 เจ้า ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda โปรแรงทุกรุ่น เลือกผ่อนชิวๆเริ่มต้น 2,858 บาทต่อเดือน หรือดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%และ B Asia Tech RMF ลดภาษีพร้อมลงทุน tech ให้สุด 3-11 ธันวานี้ ธนาคารกรุงเทพ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วคนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
Alpha by ไทยเครดิต แค่โหลดก็ใช้ชีวิตได้เหนือกว่า บัญชีเงินฝาก Alpha Saving เปิดบัญชีเริ่มต้น0บาท ให้ดอกเบี้ยเต็มที่ถึง 2%ต่อปี สูงสุด 500,000 บาท ยืนยันตัวตนได้ที่ ธนาคารไทยเครดิตสาขาเต็มรูปแบบและ 7-Eleven ทั่วประเทศ ผลตอบแทนสูงกว่าก็มีไลฟ์สไตล์เหนือกว่า เปิดบัญชีง่ายผ่าน Alpha by ไทยเครดิตโหลดเลย อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.thaicreditbank.com
คุณเชื่อไหมว่าข้อเสนอที่ดีที่สุดเพื่อเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าสักคัน คือการไม่มีค่าเช่าชำระส่วนแรก ไม่มีค่า wall box ไม่มีค่า DC ชาร์จจากชาร์จ 1 ปี และยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการคืนรถ เพื่อให้คุณได้มีรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง EQE และ EQS รับข้อเสนอได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ สอบถามข้อมูลที่ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวและสุนัขคานิว่า หาซื้อได้แล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและ pet shop ทั่วประเทศ
ไม่ต้องตามหาคนที่ดีที่สุด แค่รู้จักหยุดกับคนที่ดีที่สุดก็พอ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ ตัวแน่นขนสวยไม่เติมเกลือ เฮ้กูดดี้โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda จัดโปรแรง ผ่อนชิวๆหรือเลือกดอกเบี้ยพิเศษ และ B Asia Tech RMF ใหม่จาก BBLAM
เปล่านะเราไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องอะไรแบบนั้นเลยเปล่านะ
ครับผมไม่จริงๆ
ใช่ครับ
ร้อนตัว
นะฮะ
ดูมีพิรุธมาก
ดูมีพิรุธแล้วจับหน้ากันได้เลยนะ
ท่าทาง
คุยเรื่องอะไรกันน่ะ
ท่าทางเออ
คือจับด้วยความเอ็นดู
ใช
อย่างนี้
่
อืมนะครับผมนี่มี
เออ
เออ
คนบอกว่าโยชิสวยจริงสวยกินคมแล้วก็สวยกินคนนะฮะแล้วก็ต้องชมสไตลิสต์เสื้อผ้าหน้าผมคือดีทุกอย่างใน
กินคน
จริง
MV
คุณมีฟาร่าบอกว่าพี่โยเห็นแล้วต้องตบเข่าอ่ะ
อืม
ใช
ไปต่บเข่าโยเขาทำไมอ่ะ
อืม ไม่ตบเข่าเต็มแบบ
ตบตัวเอง
อ๋อเป็น
โอ้โ
ตบเขา
feel ตบเข่า
ห
ฉาก
ฉาด
อืม
เออ
มันดี
ให้มัน
เออ
นะฮะ
feel แบบเห็น MV แล้วแบบ
ใช่ไหม
ทำเกิน
อ๋อทำถึงอร่อยเกิน
ใช่ไหม เออ
เธอและลุคแรกใน MV ที่มีติดจมูกตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นต้องการสื่อสารอะไรอ่ะ
ครับ ว่าเคยทำดั้งครับ
อ่าไม่ใช่ <laughs> เอี
อีบ้าเอาด
อ
ผมว่ามันดูแบบดู bad bad อะไรอย่างเงี้ยดู
ๆอ๋
มันดู feel bad
แบบเอ้ย
อ
bad
boy
อ่
boy นี่
มันดูมีแผ
า
มันดูแบบเอ้ยไอ้นี่มันซนนะเนี่ย
ล เอ
เอ
อะไรอย่างงี้
อ
อ
เออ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 
ใช่
ไม่ใช่
แล้วคื
เออ
ทำดังอย่าไปพูดอย่างนั้นน่า
ไม่ใช่นะครับ
อ location น่ะมีทั้งแบบ
เกลียด
location ร้อนๆแล้วก็เธอก็เป็นนั่งในโรงน้ำแข็งด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับเป็นเจ้าชาย
น้ำแข็งจริงป่ะ
น้ำแข็งไม่อันที่นั่งอ่ะจริงๆไม่ใช่น้ำแข็งแต่รอบๆเป็นน้ำแข็งจริงหมดเลยครับ
อืม อ๋อ
เป็น CG
แต่อันที่ต้าอู่ต้องจับคือไม่ใช่น้ำแข็ง
มันมีอันที่จริงด้วยและอันที่ไม่จริงด้วย
อ
อืม
ใช่ครับ
ื
โอ้ดูโยชิสิ
ม
โคตรสวยครับ
อืม
สวยจริง
โอ้โห
อุ้ยต้าอู่ก็หล่อมากนะ
ๆนี่โอ้โหดูดิพี่เขา
อืม
นี่ไง
สวยมาก
MV นี้เธอให้ feel เลยรู้ป่ะ
ชื่ออะไร
ครอบครัวของแวมไพร์ Twilight อะ
อ่า
หล่อขนาดนั้นน่ะ
อ่า
จริงเหรอครับ
อืม
เออหล่อแบบเออหล่อแบบ
กินคน
หล่ออมตะอะ
อืม
จริงๆต้าอู่แกหล่อมาก
อ่า
ซึ่งอันนี้ MV ปล่อยไป5
Twilight
วันไหมคะ
5 วันครับ
เกือบล้านแล้วนะ
ใช่ทุกคนผมหวังว่าวันนี้มันจะล้านก่อน4 โมงเย็น
ไหนไหนไหน
โอ้ย
ล้านอยู่แล้ว
อุ้ยร้านอยู่แล้วแป๊บเดียว
โอ้ยแกแป๊บเดียวทุกคนขอ้ล้านเร็ว
โอ
แล้วก็
ยังไงก็ร้าน
แล้วตอนนี้เป็นอันดับ 9 Trending for Music ด้วยกับเพลง LALALYE
อืม
ขอบคุณมากครับมัน
ใช่แล้ว
ผมแบบผมโล่งใจมากคือมันผมดีใจจริงๆนะ
อืม
ที่แบบอย่างน้อยแบบคือเพลงอ่ะมันแอบฟังยากนิดนึง
จ้ะ
สำหรับผมอะแต่ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยแบบว่ามีคน support เราเยอะมากแบบแฟนคลับช่วยกันฟังเลยเนี่ย
แต่อะไรรู้ป่ะ
ว่า
เมโลดี้ง่าย
ใช่ติดหูเนี่ยตอนเนี้ยในหัวผมยังมี
ใช่
แผดเผาอยู่เนี่ย
เออเออเออท่อนนั้นอะ
ใช่
มันยังแผดเผาอยู่ในหัวอยู่เนี่ย
สิ่งที่ดีของเพลงนี้คือแม้ดนตรีจะอลังการขนาดไหนนะแต่เมโลดี้อ่ะ
จำง่ายใช่
ง่าย
อืม
ร้องตามง่าย
ใช่
แล้วถ้าเมโลดี้ง่ายนะ
อืม
สิ่งปรุงแต่งข้างนอกเป็นยังไงมันได้อยู่แล้ว
อ่า
มันจะมามันจะติดหู
อืมมันเข้าถึงมันเข้าถึง
ร้องเลยร้องเลยฟังเลย พร้อมไหม
พร้อมครับ
ท่อนฮุก
ได้ครับ
จะเต้นไปด้วยไหม
ได้
อ่าก็ดี นะฮะ
เธอทำได้เหรอที่มันแคบนะ
แค่นั่งเต้นก็ได้
เดี๋ยวนั่งก็ได้ครับ
โอเค
นั่งแบบ feel โยกๆเนาะ
อืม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 
ได้
Ladies and gentlemen, the one and only ต้าอู
เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนข้างในหัวใจ ร้อนร้อนเลยให้ใจละลายละลา ลาลาลาเธอทำฉันร้อนร้อนร้อนก็จะเดินว่าใจ ร้อนแล้วจะได้ลุกเป็นไฟ
อย่า
ลาลาโอ้เริ่มเหนื่อยแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงกลับมา
ตอนละลาลาปกติมันต้องเป็นคนอื่นร้องไง
ลาลาเดี๋ยวฉันลองให้หน่อยฉันลอง
หนึ่งสอง ลาลา
ลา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 
เดี๋ยวปลาตัวเองไม่กลัวกับพ่อเป็นตัวและใจจะถูกเธอแพ้เผา
เย้
เฮ้ย
เออ
ปรบมือค่ะ
มันเช้าด้วยแหละเธอ
คือเหมือนได้เป็นการปลุกตัวเองเลยเมื่อกี้
โอเคโอเค
แป๊บนึงนะฉันโทรหาโดมก่อน
<laughs> ว่า
โดม
ยังไง
สูงไปไหม
<laughs>
แกว่าสูงไปไหมโดม
อืมอืม
และนี่เขาก็เป็นคนแบบถึงแม้จะร้องแบบสดเขาก็ไม่ลดคีย์ให้ตัวเองนะ
อ
ไม่ลด
เอือ
ม
ร้องแบบไม่มีดนตรีก็ไม่ลด
ไม่ลด
อืมอืม
แกมันดีเพลงมันติดหูมากอะ
ดีใช่ไหม ใช่ไหม
ลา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 แบบ
อืม
เออแล้วก็เป็นเพลงที่ต้าอู่ได้โชว์ความสามารถแบบรอบด้านเลยจริง
ใช่
อืมอืมอืม
มันติดหูจริงแก
เมโลดี้ติดหูเมโลดี้ติดหู
ผมยังไม่รู้เลยว่าคนเราต้องโชว์อะไรอย่างนั้นขนาดนั้นไหม
ๆค่ะ ต้อง
<laughs>
ถ้าเป็นต้าอู่ต้อง นี่เราปีหน้ามีแผนยังว่าซิงเกิลหน้าอะไรยังไงเมื่อไหร่
มีแล้วคิดไว้เสร็จแล้วเรียบร้อย
เอา
แล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ดีด้วยแล้วก็คิดว่าทุกคนจะได้ฟังแบบภายในปลายเดือนมกราคมเป็นการพู
อู้ไม่นานเลยเนาะ
ดดักคอวันมิวสิกไว้เลย ว่าต้องทำ
ว่าอะไร
อ๋อ
อยู่แล้ว
โอเค
<laughs> ต้องทำ
อยู่แล้ว
เออ
ซึ่งไอเพลงต่อไปมันจะเป็นอะไรที่แบบว่ารอบนี้มันจะแบบว่าก็ยังมีความเป็นต้าอู่อยู่นั่นแหละครับมันก็จะมีความเดี๋ยวเราดู
เออ
อ่ะเพลงนี้ละลายเพลงหน้าละลายซับไหม
อ่า
แล้วเป็นซับคนอื่น
<laughs> ได้ได้
โทษค่ะมิจฉาชีพค่ะ เอาล่ะสุดท้ายฝากผลงานจากต้าอู่จ๋า
เออ
ครับก็ฝากเพลงละลายด้วยนะครับผมเพลงนี้ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไปฟังนะครับผมใน One Music นะครับผมแล้วก็สามารถไปฟังใน Spotify ได้แล้วก็สามารถใครเห็นแบบว่า top chart ไหนอยากเข้าไปช่วยกันโหวตก็ไปช่วยกันโหวตได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญต้องฝากเพลงนี้ด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ที่เพิ่งอยู่เข้าในโรงไปนะครับ404สุขีนิรันดร์รันรันนะครับก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนไปดูมาแล้วแหละก็ฝากบอกต่อหรือก็แล้วก็ฝากไปบอกหลายๆคนด้วยว่าสนุกไหมถ้า สนุกให้หน่อยนะครับผมฝากบอกเลยนะครับ
อ่ะทำหน้าเหมือนในโปสเตอร์หน่อย1 2 3
เออ
โอ้ชอบที่รับเร็วมาก
Love
คนละลุกเลย
ครับ
happy
ครับ
นะ
ครับ
อืมอืม
ครับมี dance challenge ไหม
มีครับละลายตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับตามอัลกอริทึมที่ผมเดาแล้วไปเต้นท่อนฮุกนะไม่ต้องเต้นท่อนละลายนะ
เออ
ผมเต้นแล้วมันไม่ได้แล้วมันไปอีกอันหนึ่งเต้นแล้วเกิดและตอนเนี้ย
เออมันเลิศ
TikTok ผมอะเหมือนแบบว่าเอ้ยต้าอู่เต้นเยอะไปแล้วไม่ให้วิวแล้วแต่ถ้าเพื่อนคนอื่นเต้น
เออ
โอเค
อ๋อเหรอ
มาเลย
อืมอืม
โอเคนะครับเอาวันนี้ขอบคุณด้วยกับต้าอู่จ้
เออ ขอบคุณนะต้าอู
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
า
ครับขอบคุณนะครับผม
ับ
ดีใจนะได้เจอกันอีกแล้วแล้วก็ดีใจที่น้องมีผลงานที่ดีแบบนี้ด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเพลงนี้ละลายของต้าอู่จ้ะ
ดีใจครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับ
มากๆด้วยนะครับอาหารแมวพรามี่ผลิตจากปลาเนื้อขาวไม่เติมเกลือตัวนั้นขนสวยเจฟเลือกอาหารแมวพรามี่ครับให้กูดี้โบรกเกอร์ประกันออนไลน์เปรียบเทียบค่าเบี้ยจากบริษัทประกันกว่า 15 เจ้าซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda โปรแรงทุกรุ่นจัดเลยไม่ต้องรอเลือกผ่อนชิวๆหรือดอกเบี้ยพิเศษถึง 31 ธันวาคม 67 นี้และ B Asia Tech IMF ลดภาษีพร้อมลงทุนเทคให้สุด 3-11 ธันวานี้ ธนาคารกรุงเทพครับ
หมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับแฉข่าวเช้าวันนี้เราทั้ง 4 คนลาไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
กำลังหาอะไรบำรุง
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดย อาหารแมวพรามี่ ผลิตจากปลาเนื้อขาว ไม่เติมเกลือ ตัวแน่นขนสวย เจฟเลือกอาหารแมวพรามี่เฮ้กูดดี้โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ เปรียบเทียบค่าเบี้ยจากบริษัทประกันกว่า 15 เจ้า ซื้อออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมง Honda โปรแรงทุกรุ่น เลือกผ่อนชิวๆเริ่มต้น 2,858 บาทต่อเดือน หรือดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%และ B Asia Tech RMF ลดภาษีพร้อมลงทุน tech ให้สุด 3-11 ธันวานี้ ธนาคารกรุงเทพ
โอ้ยคิดว่าแฟนโทรหา shot feel มากเบอร์ประกัน